ฮัลโหลวันนี้เราจะมาสร้างอาหารในสวนสัตว์กัน
โอ้แล้วเรามีร้านมาใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่
ร้านอะไรบ้างคะเนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์มิลเชค
โอ้โหแล้วมีที่นั่งแบบใหม่ด้วย
ใช่
น้ำพุแบบใหม่ด้วยโอ้โห
ไฟแบบใหม่ด้วย
ป้ายใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นอุ้ยไฟจริงๆด้วยเดี๋ยวลองติดดูนะคะโอเค เรามาสร้างกันเลย
เราควรจะมองไม่เห็น
เดี๋ยวเราสร้างแถวนี้ดีกว่านะ ทุกคนจะได้มองเห็นสัตว์ด้วยตอนที่เรา กินข้าวอะสิใช่ไหมปูพื้นก่อนเลยอย่างแรกอย่างแรกต้องปูพื้นเป็นพื้นไม้ก่อนเลยใช่ไหม ทุกคนชอบพื้นเป็นพื้นไม้
โรงอาหารอ่ะ
ใช่
มันน่าเอาให้สุดตรงนั้น
ใช่
เฮ้ยต้นไม้มันขวางทางอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยย้ายได้โอเคไหม
เนี่ย โอเค ตรงนี้ เอ้ยเราไปรับภารกิจเลย
เราทำ เราทำไม่หมดตรงเนี้ยเพราะว่าเราอ่ะจะแบ่งที่ให้ร้านค้าด้วยตรงเนี้ยนะ ตรงร้านค้าร้านค้าจะถูกเอาไปอยู่ข้างหลังใช่ไหมเมื่อกี้มีร้านมาใหม่คือร้านอะไรร้านแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหม ร้านแฮมเบอร์เกอร์
อยากเอาร้านนิวเชคด้วย
แล้วก็ร้านมิลเชคตั้งข้างกันเลยดีไหม ตั้งข้างกันเลยร้านแฮมเบอร์เกอร์กับร้านมิลเชค
เราเดินได้วางพื้นอีก
แล้วก็ร้านกาแฟไปข้างๆร้านมิลเชคเลย
อือหือ
แล้วเอาร้านอะไรไว้ข้างๆร้านมิลนี่ไงแฮมเบอร์เกอร์ก็ต้องกินกับอะไร เฟรนช์ฟรา
เป็นฟราย
ยสิใช่ไหม เราก็ตั้งกล่องไว้ด้วยข้าง
เมื่อกี้หนูได้เลือกเฟรนช์ฟรายไหม
ๆ
เลือกเนี่ย
หนูเลือก หนูไม่ได้เลือกตอนแรกอ๋อตอนแรกหนูเลือกอะไรนะหนูเลือกสลัดไงใช่ไหมต้องมีร้านสลัดด้วยใช่ไหม
อือหือ
มีร้านสลัดให้ลิปตันด้วย แล้วก็มีร้านอะไรอีก มีร้านกาแฟมีแล้วใช่ไหม ขนมหวานเอาไปอะไรไอศครีมใช่ไหม ไอศครีมอยู่ตรงนี้เลย
และตรงนี้จะเป็นที่นั่ง
ถูกต้องตรงกลางจะเป็นที่นั่งใช่ไหมโอ้โห วางแผนได้ถูกต้องเลยตรงนี้เอาหมวกหรือทีเชิ้ตหรือเอาทั้งสองอย่างเลย ทั้งสองอย่างเลย
ขอยาเลย
สองอย่างเลยนะ หมวก ด้านหนึ่งทีเชิ้ตด้านหนึ่งโอ้โหนี่มันศูนย์การค้าเลยนะเนี่ย ใช่ไหมใหญ่มากเลย ระวังกล่องด้วยเพื่อความง่ายต่อการที่เราจะเอาของให้เขาเรื่อยๆใช่ไหมตรงนี้จริงๆแล้วนะ ถ้าเราย้ายดีๆอ่ะ เราก็จะย้ายได้ แบบนี้ เราจะย้ายให้ดู แล้วเราจะสามารถวางกล่องได้แบบนี้เลยพอวางกล่องแบบนี้ใช่ไหมเราจะสามารถหยิบของได้ง่ายมากๆเลยใช่ไหม
อือหือ
ใช่ไหมหยิบของได้แบบข้างๆกันเลยถ้าใครที่อยากลองเล่นเกมนี้ดูใช่ไหมก็ใช้เทคนิคนี้ได้ด้วยใช่ไหมใช้เทคนิคนี้เวลา หยิบของจะได้ไม่ต้องหยิบไกลไงใช่ไหมตรงนี้ช่างทำพื้นต้องช่วยแล้วแหละ
จะต้องมีที่นั่งก่อนหรือเปล่า
เป็นพื้นไม้ไหม เป็นพื้นอันไหน
แต่หนูอยาก ทราบที่กว่า
ที่นั่งเหรอโอเคเอาเป็นโต๊ะไหนดี
อาเป็นตัวนี้
โต๊ะขาวเนี่ยนะ ใช่ไหม โอเคที่นั่งนั่ง นั่งเอาให้นั่งเห็นสัตว์ใช่ไหม
ถ้าเห็นร้านด้วย
เห็นร้านด้วยเห็นสัตว์ด้วยโอเคถ้างั้นตรงนี้
หนูอยากทำมา
โอเค เรียงลงไปขยับไปอีกโอเค ลงมา โอเคขยับมาใช่ไหมมันจะได้เป็นล็อกเท่าๆกันใช่ไหมสวยมากเลยใช่ไหมเอาอีกไหมเอาอีกล็อกหนึ่งไหมเออเอาอีกล็อกหนึ่งหลายๆตัวเลย ให้คนมานั่งกินลงมาค่ะ ให้คนมานั่งกินข้าวได้ โอ้โหกินข้าวอร่อยมากแน่ๆเลยเดี๋ยวเราทำที่ร่มให้โอเคไหม ที่ร่มของเราเราจะทำด้วยวิธีพิเศษคืออะไรเราจะใช้ต้นไม้เข้ามาช่วยใช่ไหม ไหนต้นไม้ต้นไหนเข้ามาช่วยได้นะมีต้นไหนสูงๆไหมที่ทำให้คนไม่รำคาญใช่ไหม
สู
สูงสูงแล้วเนี่ยสวยไหม
งเท่านี้
สวยไหม
สวยสวย
สวยไหม ต้นเนี้ยสูงสูงอย่างเงี้ยใช่ไหม
เขารำคาญเนี่ย
ไม่รำคาญหรอกอย่างเงี้ยใช่ไหม ต้นแบบเนี้ยไม่รำคาญหรอกใช่ไหม สวยไหม สวยเนาะ
สวย
เนี่ย เนี่ยสวยมากเลยดูสิ
ใช่
ใช่ไหม เนี่ยสวยมากเลย
เดี๋ยวอันนี้มันจะปังร้านตรงนั้นเนี่ย
ไหนไม่บ้างเดินเข้าไปได้อ๋อเออบังนิดนึงใช่เราย้ายดีกว่า
ใช่ป่ะ
ย้ายมาตรงมุมข้างๆนี้ก็ได้ใช่ไหม ย้ายมามุมข้างๆนี้ก็ได้
หนูว่าจะไม่
ย้ายมานี่ว้าวเริ่มสวยละ
ตรงนี้ด้วย
ไหนมีต้นนี้ต้นนี้ก็ช่วยให้ร่มด้วยนะใช่ไหม ต้นนี้ก็ให้ร่มเงาเหมือนกัน ตั้งไว้ตรงกลางนี้เป็นไง ดีไหม ตั้งไว้ตรงกลางสักสองต้นดีไหม ต้นหนึ่งเหรอ เป็นไงสวยไหมคะ สวยยัง
สวย
สวยยัง
เสร็จแล้ว
หรือว่าให้นั่งกินตรงหญ้าก็สวยนะเนาะหรือว่าอ๋อแล้วคนก็มานั่งกันได้นี่ดูสิ ดีจังเลยใช่ไหม ว้าวตรงนี้
แต่เขานั่งที่พื้นไม่ได้อะ
เราจะเอา ที่คุมสัตว์ตรงเนี้ย มาวางแบบนี้ได้ไหม อันนี้เราลองเล่นๆนะ ทดสอบดูนะ ทดสอบดูนะว่าได้ไหมนะ เฮ้ยวางได้อ่ะมันวางตรงไหนก็ได้อ่ะดีจังเลยใช่ไหม งั้นเราทำเป็นซุ้มทางเข้าตรงนี้ดีไหม ซุ้มทางเดินให้คนดีไหม
ทำไมอ่ะ
ทำเป็นทางเดินไหม
แดงหนูไม่ค่อย
หรือว่าไว้ไหน ไว้ไหนไว้ให้สิงโตเหรอ ไม่เอาอันนี้ไม่ค่อยชอบเหรอ อันนี้ไม่ค่อยชอบเอาฝากไว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหม ฝากไว้ก่อนได้ไหม ฝากไว้ก่อน
ได้ ฝากไว้ตรงว่างๆ
ฝากไว้ตรงว่างๆก่อนแล้วตรงนี้ไม่เอาหลังคาไม่เอาอะไรเลยเหรอเอาหลังคาไหม
อังคา
หลังคาเหรอ
หนูลังคาหนูชอบทำ
หนูชอบทำหลังคาเหรออ๋อเป็นช่างหลังคาด้วยเหรอโอเคหลังคาแบนๆเนี่ยนะ
ใช่
แป๊บนึงนะ
อ่าฮะ
มันเอาขึ้นยังไงนะป้าคิดก่อนอ๋อกดตัวที กดตัวที
ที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  ขึ้นไป
หลังคาสูงแค่ไหนนะ นี่คืออันนี้คือ เท่า
ที่เต่าบ้า
เราต้องมีเสาก่อนเดี๋ยวเราวางเสาก่อนนะ เนี่ยเสาเอาเป็นหลังคาสีอะไรลิปตันจะเอาหลังคาสีอะไรสีไม้ สีเทา หรือว่าใสๆอ๋อหลังคาใสๆนะถ้างั้นใช้เป็นเสานี้ได้
ใส
เสาตัวนี้ได้เนี่ย ขยับขึ้นมาได้
มันจะเล็กเกินเปล่า
ไหนไม่เล็กไปไหน ตัวนี้นะ
อือฮึ
อ๋อโอ้มันเล็กเหมือนกันเนาะใช่ไหม ถ้าเป็นเสาแบบนี้ น่าจะดีกว่า
ดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเราทำเสากว้างๆแล้วเราเพิ่ม1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้นดีไหม5ชั้นสวยไหม
สวยเดี๋ยวขอหกชั้นได้ไหม
หลังคา5 ชั้น 6ชั้นเหรอ5ชั้น6ชั้น7ชั้นไปเลยดีไหม7ชั้นเลยนะ
ก็ดีอยู่นะ
7ชั้นไปเลยโอเค
7ชั้น
7ชั้นนะ โอเค7ชั้นนะเดี๋ยวเราค่อยๆสร้าง
ที่ลดลง ตัวที่เอาขึ้นเหรอ
ใช่ตัวทีเอาขึ้นกดตัวทีให้หน่อย
แล้วอะไรเอาลง
กดตัวทีตัวทีค่ะ นั่น Y แล้ว โอเคทีอีก โอเค กดอีก ไหนมันต่อกันไหมเนี่ย เสามันต่อกันไหมเนี่ยโอเคเสาต่อกันอยู่นะ เยี่ยมมากเลยกดตัวทีขึ้นมาอีก กี่ชั้นละ5 6
7
7โอเค7 ชั้นแล้วแล้วหลังคาจะทำเป็นใสๆนะ
7 ชั้น
ตั้นบอกหลังคาจะทำเป็นใสๆ
ใช่มันย่องไป
1 2 3 4 5 6 7 7ชั้นตรงนี้นะ
เฮ้ยถ้าเป็นช่างหลังคา
โอเค ช่วยกัน เดี๋ยวเราช่วยกัน
ปลาทำขอบๆให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ลูกเราช่วยกันนะ
ให้ปลาทำขอบ
ได้เราทำปลาทำขอบให้ ว้าว
หนูจะ
เอาเลยทำข้างในได้เลย ค่อยๆทำ
ต้นไม้มันบัง
ไหนเราซูมเข้าไปดู
ต้นไม้มันบังอ่ะ
ต้นไม้มันบังเหรอ เราย้ายต้นไม้นิดนึงเนาะ ย้ายออกไปก่อนเนาะ
ไม่ค่อยใช้อ่ะ
ไม่ค่อยใช้เหรอไม่ค่อยชอบด้วยเหรอต้นไม้เนี่ยเหรอ
หนูจะเอาไหน
โอเคอ่ะ ได้ละ มาช่วยกันไปเร็วเลยนะ เอาตังค์หมดยังทำหลังคาไม่เสร็จเลย ตังค์หมดซะแล้ว อ้าวต้องไปเติมของ ให้ร้านค้าเรามั้งเนี่ยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าตังค์หมดเนี่ยแน่เลย
เนี่ยนี
เนี่ยเห็นไห่มใช่ไหม ร้านค้าของหมดว่าแล้วทำไมใช่ไหม ทำไมถึงไม่มีตังค์ใช่ไหม โอเค แล้วหลังคาเมื่อกี้อันแพงด้วยนะใช่ไหม มันสวยไหมตรงนี้สวยไหมศูนย์อาหาร
สวย
อันใหม่ตรงนี้สวยไหม
สวย เราใช้พิเศษเลยอ่ะ
เหมือนเราต้องทำทางอีกอ่ะ
หัวอะฟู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 
ใช่ไหมโอเคทำทางแบบนี้ด้วย เนี่ยโอเค ได้ประมาณนี้แล้วนะสวนอาหารนี้สวยไหมนั่งดูสิงโตนั่งดูทุกอย่างได้เลย
สว ย
แล้วเดี๋ยวเราจะทำหลังคาให้เสร็จนะ
ป้าแต่ทำไมเรานั่งไม่ได้อ่ะ
นั่งได้สิไหนนั่งสิ ปึ๊บ ปึ๊บอ้าว ทำไมเขาไม่ให้เรานั่งนะ ขอนั่งด้วยคนสินี่ไงนั่งแล้วเมื่อกี้นั่งแล้วเนี่ย
ยืน
เนี่ย
ยืน
เอาเหรอไหนไปวิ่งไปตรงที่นั่งสิโอ้อะสัตว์หิวมากเลยทุกคนเรามัวแต่ไปสร้างโรงอาหารใหม่สัตว์ตอนนี้หิวมากเลยใช่ไหม ต้องรีบให้อาหารอย่างเร็วเลย
ใช่ป้าเก่งมาก
ให้โอ้กรงนี้สวยมากเลยนะเนี่ย กรงของน้องลิปตันเนี่ยกรงสีเทาอันเนี้ย
ไม่มีใครมีเลยสัตว์ตัวอื่น
ใช่เนี่ยอันนี้โรงอาหารเก่านะทุกคนจากโรงอาหารเก่าที่มันเตี้ยเตี้ยทึบๆเนี้ยทุกคนก็จะได้ไปโรงอาหารใหม่แล้วเดินไปไม่ไกลหรอกว้าวใหญ่มากเลย
เดี๋ยวไม่อยากตามไม่เจ็บนะจ๊ะ
ใช่เดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อนะ
ป้าไม่มีใครมาตรงนี้เลย
เดี๋ยวก็มีคนเดินมารอแป๊บหนึ่งใช่ไหม รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มีคนมา
เขา เริ่มจะมาหาเราหรือเขาจะไปหาอะไรตัว
เราน่าจะต้องเอาสัตว์อุ้ยได้เต่าตัวใหม่
ต่อตัวอะไรอ่ะ
สวยมากเลย
สีไม่เหมือนตัวเราเลยอ่ะ
ใช่สีใหม่อ่ะ ใช่ ไหนเอาใครไปอยู่เป็นเพื่อนคุณสิงโตก่อนสักคนหนึ่งสิคุณเลียงผาแล้วกันนะในชีวิตเจอกันนี่คุณสิงโตกินง่ำแน่เลยนะใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ย เรา ให้เขาอยู่ด้วยกันได้เป็นเพื่อนกันแล้วใจดี
ใจดีไม่ดุร้ายกันหรอก
ไม่ดุร้ายก็หรอกเรา bye bye กันตรงคอกยีราฟนี่แหละนะ โอเคไหม
บ๊ายบายใครอ่ะ
bye bye เพื่อนไงวันนี้เราจะจบตอนนี้แล
บ๊ายบายบ๊ายบาย
้ว เพราะว่าเราสร้างอะไรเสร็จแล้ว
สวนสัตว์
โรงอาหารสัตว์ใช่ไหม โอเค high five โอเคอ้าว
ใช่
high five ให้กล้องดู โอเค บ๊ายบา
ไม่ได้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 
ย